รถติดอะไรอ่ะ แบบนี้สงสัย การเดินน่าจะดีกับการนั่งรถเมล์ รถติดเยอะมากเพื่อนๆวันนี้สิบห้ามกรา อันนี้คือสิบโมงแล้วนะคะ ดู น่าจะเดินดีกว่า นั่งรถเมล์สงสัย ไม่ถึงแน่ๆ ติดเยอะมากเพื่อนๆไม่รู้ติดอะไร ก็ขยับอยู่นะนิดหน่อย แต่ว่ามันยาวแบบนี้ ติดห้าแยกลาดพร้าว ดูสิคะ รถเยอะมาก สงสัยต้องไปนั่งรถไฟฟ้า เอ๊ะ ไม่ใช่ เอ็ม อาร์ ที ดีกว่า ไม่งั้นไม่ไม่ทัน ทำงานแน่ๆ ห้าแยกลาดพร้าวด้วย โอ้แม่เจ้า ติดอะไรเนาะ ติดจริงติดจัง สายแล้วนะสิบโมงไม่น่าติด ต้องนั่ง เอ็ม อาร์ ที แล้วล่ะ ขึ้นรถไฟใต้ดินแล้ววันนี้ ไม่งั้นไม่ทัน นี่ค่ะ เอ็ม อาร์ ที พหลโยธิน ต้องไปทางนี้แล้ว ไม่งั้นไม่ทันแน่ๆจ้า ก็ดีค่ะ อยู่กรุงเทพ มีให้เลือกหลายทาง แต่ก่อนก็ไม่กล้าขึ้นเหมือนกันค่ะ มันต้องลง ไปใต้ดินตั้งสามชั้น แต่เดี๋ยวนี้คล่องแล้ว เอ็ม อาร์ ที ก็ เช้าๆอย่างนี้คนไม่เยอะค่ะเพื่อนๆ กล้องมันจะสั่นๆนะคะ เพราะว่า รีบเดินค่ะ มันต้องลงไปอีกตั้งสองชั้น สวยค่ะ บรรยากาศ เอ็ม อาร์ ที สาขาพหล ตกแต่งสวยมากค่ะ ทุกสถานี พาเพื่อนๆดู แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยละเอียดนะคะเพื่อนๆ แบบรีบๆ เนี่ยค่ะ ต้องลงไป ไปอีก ลงมา ลงมาชั้นนี้ก็ยังไม่ถึงนะ ซื้อตั๋วแล้วก็ต้องลงไป อีก อีกชั้นหนึ่ง อันนั้นแค่นี้ก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวขอ ซื้อตั๋วก่อน